สวัสดีครับ นี่วันนี้เรามาอัปเกรดเตาแคมปิ้งของเรานะครับ นี่เตาที่เราใช้กันประจำซื้อที่โลตัสนะครับสองร้อยกว่าบาท ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็เก่าแล้ว ออกงานมาหลายรอบนะครับเนี่ย ใช้แก๊สกระป๋องแบบนี้อันนี้ที่เราไปออกแคมป์ประจำนะครับ นี่วันนี้ เราอัปเกรดมาเป็นตัวนี้นะครับ เห็นหลายคนชอบใช้อยู่นะ ยี่ห้อเนี่ยนะครับ กับหัว นี่ พอดีแม่บ้านไปเห็นในกลุ่มแคมปิ้งใน Facebook นะครับ ว่าเขากำลังลดราคา ที่ไทยวัสดุนะครับ พอดีบ้านเราก็มีไทยวัสดุเนาะ มีแต้มเดอะวันด้วย สามารถลด ใช้แต้มเดอะวันลดราคาได้อีกนะครับ นี่ก็ไปเอามา อ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ เพิ่งรับมาใหม่ๆเลย ชอบตรงที่ เขามีกล่องเป็นแพ็กเกจให้อย่างดีเลย ไอ้ของเก่านี่ก็มีนะ แต่ว่ามันใส่อย่างอื่นไม่ได้เนี่ยเนี่ย มันได้แต่เตา ตัวนี้เขาจะมี อุปกรณ์เสริมเนาะ นี่เปิดขึ้นมาปั๊บ ไอ้ที่ชอบสุดใช่ไหมเนี่ย
อืม
กระทะ อเนกประสงค์นะทอดต้มผัด ต้มผัดแกมทอด
หอมอร่อย
หอมอร่อยในพริบตา ซากิโกะนะ
อ่านง่าย
ซาจิโออะเปา นี่ก็จะมี
กันไกล
กรรไกรกรรไกรอเนกประสงค์นะครับ
กันไกลทำครัวอืม
มีที่งัดขวด มีอะไรบ้างไม่รู้
อืม
นี่ที่กระดองปูนี่กระดองปู อันนี้เอาไว้ทำอะไร
เออเดี๋ยวไปดู
อ่าเดี๋ยวเอาไว้ศึกษา นี่ไอ้เจ้าตัวหนีบตัวหนีบ เอาไว้หนีบเนื้อหนีบอะไรนะครับ เวลา
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างทอด อ่าไอ้นี้คือตัวเต้า
เล็กกระทัดรัดดิ
สแตนเลส ตัวเก่าจะเป็นเหล็กพ่นสี
อืม
อันนี้ราคาจาก พันสี่ร้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบ ราคาธรรมดาราคาปกติเขานะครับ อันนี้เขาลดเหลือ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ เห็นเขาโพสต์กันในกลุ่มแคมปิ้งก็เลยไปดูบ้างนะครับ
อืมสวย
ที่ไทยวัสดุนะครับ ในช่วงนี้เลย สกิโกะ
ไปแต้ม
อ่ะเราลอง
ลดได้อีก
เราลองมา เทสไฟกันนะครับ อันนี้คือกระป๋องที่เราใช้แล้ว ยังเหลือ ก็หลักการเหมือนกับไอ้เจ้าเตาแดงนั่นแหละ หัน มันจะมีร่องตรงนี้ หันขึ้นมาให้มันพอดีกันกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ค้ำปั๊บ เสร็จแล้วเราก็กด กดตัวนี้ลงมันก็จะล็อกคอ กระป๋องเข้ามา ทำให้แก๊สมันวิ่งได้ ปึ๊บ นี่แน่นแล้ว ถอยออกมานิดนึง นี่นะครับกระป๋องก็จะถูกล็อกเอาไว้ แล้วก็ทำให้แก๊สมันส่งมาตามท่อขึ้นมานี่ อ่าทีนี้เวลาจุดก็
ปิดฝาก่อนไหม
ปิดฝาก่อน เวลาจุดก็บิดเจ้าตัวนี้นะครับคล้ายๆกับแก๊สบ้านถ้าใครยังไม่เคยใช้นะ แป๊กมันก็จะติด
ไหม อ่าโอเค
นี่ เบาก็หมุนคืนนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เบาก็หมุนคืน อยากเร่งก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปนะครับ
อืม
จนถึงด้านล่าง
โอ้ แรงแรง
สุดแค่นี้มันสุดแค่นี้ เฉียงประมาณนี้ ไม่เหมือนตัวแดง
โอเค
อ่า อ่าทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมใช้ตะก่อนตัวแรกนี่ก็คือใช้เสร็จไม่เอากระป๋องแก๊สออกนะครับคาไว้อย่างนี้แล้วก็เก็บเลย ทำให้ ไอ้ซีลตรงบริเวณ ปากกระป๋องนะครับของของเตาแก๊สเนี่ย มันโดนความเย็นจากแก๊สครับมันก็เลย แตกนะครับเสื่อมสภาพ ทำให้แก๊สรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ใช้แก๊สลักษณะนี้นะครับพอเลิกใช้ก็ ให้
ทอด
ถอดกระป๋องออกเลยนะครับไม่ต้องคาไว้เพราะว่ามันจะทำให้ เนี่ยครับซีลยางที่มันอยู่ตรงปลายกระป๋องอ่ะมันจะเสื่อมนะครับเสื่อมแล้วก็ทำให้แก๊สรั่วได้นะครับ อ่ะก็วันนี้ก็แนะนำเพียงสั้นๆอย่างนี้นะครับ
โอเค